สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย ป้าเกตมาอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ป้าเกตจะมาผัดหน่อไม้ไผ่ตรงเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ต้มไว้แล้วเรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใส่ไก่หมักจ้าพี่น้องจ๋า อกไก่หมักนะจ้า ขาดเสียเสียบ่ได้เด้อจ้า ป้าเกตมีเคล็ดลับเด้อจ้า ทุกคนอาจจะบ่ใส่ก็ได้จ้า ป้าเกตจะตำหอมกระเทียมเด้อจ้า ใส่หอมเล็กน้อยนะจ้า แล้วก็พริกสดจ้า เคล็ดลับมันจะได้หอมนะจ๊ะ แล้วก็พริกสดจ้าพี่น้องจ๋า พริกสดเด้อจ้า เครื่องปรุงก็มีคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า น้ำมันหอย ฝาเขียวเด้อจ้า น้ำปลา น้ำตาล น้ำมันจ้าพี่น้องจ๋า แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้า ขาดเสียเสียไม่ได้นะจ๊ะ ผงนัวจ้าพี่น้องจ๋า ผงนัวจ้า ไข่เออีเอกเอกเด้อจ้าพี่น้องจ๋า โอเคจ้า มาเบิ่งกันตอนต่อไปจ้า ใส่น้ำมันจ้า กะเอาเด้อจ้า กระทะนี้จะไม่สามัคคีเท่าไหร่เด้อจ้า ป้าเกตบ่ค่อยมักเด้อจ้า มันบ่ถนัดจ้า พอได้ทีแล้วจ้า ใส่เด้อจ้า ใส่พริกจ้า ไฟอ่อนจ้า ผัดให้หอมจ้า ใส่ไก่จ้า บัดนี้ใส่ไก่เด้อจ้า ไก่หมักจ้า ไก่หมัก หมักไก่เด้อจ้า อาจจะมีหนังอยู่จักหน่อยเด้อจ้า ทำไมถึงต้องหมักไก่ ว่าซั่นติพี่น้อง เพื่อให้เกิดความอร่อยจ้า ก็หมักก็คือเก่านั่นแหละจ้ะพี่น้อง รสดี น้ำมันเล็กน้อย ซอสต่างๆ เด้อจ้า น้ำมันหอย น้ำตาลนิดนึงเด้อจ้า สูตรป้าเกตหมักนี่แซ่บอีหลีจ้า ที่แรกป้าเกตก็บ่รู้เรื่องดอกจ้าพี่น้องจ๋า พี่สามีเก่านะจ้ะ เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยว เพิ่นหมัก แล้วเพิ่นก็บอกสอนทุกอย่างเลยจ้า หั่นจั่งใส หมูสิได้ชิ้นใหญ่ๆจ้า หมูจั่งบ่หดจ้า ไก่บ่หดจ้า พี่น้องจ๋า ป้าเกดก็จำเด้อจ้า ป้าเกดมักจำจ้า เรื่องเฮ็ดกับข้าวจ้า แต่ว่าตอนนี้ป้าเกดจำบ่ได้แล้วจ้า ภาษาเด้อจ้า ลืมไปหมดแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เว้าหลายก็เจ็บคอเนาะ ไข่น้อยๆเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ป้าเกดผัดได้ทีแล้วจ้า ใส่ไข่จ้า ใส่ไข่ ห้าหน่วยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เห็นบ่คะพี่น้องจ๋า มันสิน่ากินจ้าพี่น้องจ๋า ถ้าสมมุติว่าเฮาหมักเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เนื้อไก่ก็จะอยู่คือเก่าเด้อจ้า เร่งไฟสักนิดหน่อยนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้ไก่มันเหม็นคาวจ้า รออีจ้า บ่ถนัดเด้อจ้า ป้าเกดจะใส่เครื่องปรุงต่างๆเด้อจ้าพี่น้อง น้ำมันหอยจ้า ใส่ไปนะจ้า Up to you จ้า ซีอิ๊วขาวจ้า ฝาเขียวจ้า จัดไปจ้า น้ำปลาจ้า เบรกไว้ก่อนก็ได้เด้อจ้า น้ำปลา น้ำตาลจ้า ผัดหน่อไม้ต้องออกหวานน้อยๆเด้อจ้า ใส่ใหม่ได้จ้า ผงนัวจ้า ขี้ตาแองเด้อจ้า ซ้อนหน่อยๆเด้อจ้า พี่น้องจ้า ผัดจ้า โอ้ยบ่ถนัดเลยจ้ะพี่น้อง เอาเร่งแก๊สจ้ะเร่งแก๊ส ใส่ตะหลิวก็ใส่บ่ได้จ้าที่ย่านกระทะเพิ่นอันโคจ้าเสียไม่ได้น้ำล้างครกจ้า ใส่น้ำล้างครกนะจ๊ะ อ่อนเค็มนิดหน่อยจ้า เอ้ยพี่น้องจ้าลูกหลานก็ เมื่อไหร่จะเสร็จย่าว่าสั่น ซีอิ๊วหวานเด้อจ้า อย่าใส่หลายเด้อจ้า วันนี้ใส่จ้า ใส่หน่อไม้จ้า อาจจะมีเครื่องมืออันประคองจังหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง ข่อยบ่ไหวจ้า ข่อยบ่ถนัดจ้า บ่สะใจจ้าพี่น้อง ห่วงกระทะบักสีดาจ้า ปูแท้งก็บ่ได้โอ้ยเนาะ โอ้ เสียดายเด้อจ้า นี่ละค่ะพี่น้องจ้าเป็นอย่างป้าเกดได้ใส่กระทะบักใบใหญ่ป้าเกดจ้าป้าเกดถนัดจ้า เพราะว่าป้าเกดเฮ็ดกับข้าวหลายจ้าลูกหลายหลานหลายจ้า โอเคมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะจ้าพี่น้อง จอบร้อยจ้าพี่น้องจ้าคนอีกแล้วจ้า บ่ถนัดอีหลีจ้า พริกจ้า พริกใหญ่จ้า คนจ้ะบัดนี้คน หัวหอมนำจ้า อย่าลืมเด้อจ้า ใส่หอมจ้า พี่น้องจ้า แห้งแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋า แห้งแล้วจ้า โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า ป้าเกศเสิร์ฟใส่ในกระทะใบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ปิดจอบจ้า เสิร์ฟในกระทะเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เสิร์ฟในกระทะนะจ๊ะ แซ่บอีหลีจ้าพี่น้องจ๋า บ่ได้โม้เด้อจ้า ผัดหน่อไม้ออกหวานหน่อยๆ เด้อจ้าพี่น้องจ๋า เสิร์ฟในกระทะจ้า โอเคจ้าพี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ป้าเกศนำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า See you next video เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ผัดหน่อไม้ใส่ไก่หมักนะจ๊ะ ใส่ไข่จ้าพี่น้องจ๋า ขาดเสียเสียบ่ได้เด้อจ้า ตำพริกอย่าลืมใส่หอมแดงนำไปเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ใส่กระเทียมนำเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า See you next video จ้า อย่าข้ามโฆษณาป้าเกศเด้อจ้า อย่าข้าม อย่าข้ามเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ป้าเกศนำแน่เด้อจ้า พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบาย